สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นตาแรกนะครับของ deck เชฟนะตาเริ่มก่อนครับ มือแรกก็เอาเลยนะ จั่วกากมากๆครับ มี หก นะ ไม่รู้มาทำไม แล้วก็เวพีกรรมไม่มีครับ ยังดีครับที่มีเมนูนะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ มีชี้ดาบ แล้วก็แม็กซี่ครับ ก็เดี๋ยวเราใช้เมนูก่อนนะ เพื่อหามอนกับเวพิกรรมขึ้นมา ตรงนี้ครับเราใช้เป็นเมนูครับเปิดเป็นสามกับห้านะ เพราะนี้เราจะเล่นพวกหนึ่ง สองไม่ได้แล้วมันจะช้าเกินไปครับ เพราะงั้นเราต้องรัดเลย ก็คือเอาสามกับห้ามาครับ เพื่อที่จะเอาจานปลาขึ้นมานะ แล้วเรามีหกครับ เราสามารถใช้หกอ่ะเพื่อพิธีกรรมเรียกไอ้พวกนี้มาก็ได้เพราะดาวมันเยอะใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขาเมตตาเราครับเขาจะให้สามเรามานะ เพราะว่าเราได้จวนหนึ่ง แล้วก็มีเทคว่าเล็งนู่นนี่นั่นด้วย แต่ถ้าเกิดโดนเป็นห้าครับก็ยังดีนะ เพราะเราแปะห้าปุ๊บห้า search ของมาเล่นต่อได้ ก็เดี๋ยวเอาเลยฝั่งข้ามเขาเลือกเป็นห้าให้เรานะครับ เขาคงไม่ให้เราจั่วเลยแล้วก็เอาจานปลาขึ้นมา พี่กำครับ พี่กำเลยทีวิวหกทิ้งครับ เพื่อลงห้านะ เป็นห้าเลยห้าครับ effect search ก็ search เป็น field ขึ้นมานะ เพื่อเดี๋ยวจะเอา field ปักปุ๊บก็ search ของฮะ end phase ก็จะได้เก็บของจั่วเพิ่มอีก เพิ่มมือนะไปครับ search search เป็นจานเนื้อขึ้นมานะ รอพิธีกรรมตาหน้า แล้วเซตสองใบครับเซตเป็นชี้ดาบครับกับใบเคาน์เตอร์นะ เพราะเกิดเขาตุกติกอะไรครับ ยังพอเคาน์เตอร์ยังพอต่อต้านได้บ้างนะ และพวกนี้ครับพลังมันต่ำก็เลยทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบ ก็เดี๋ยวพันเลย end phase ครับ effect field ยัดสองใบครับ ยัดเป็นจานปลากับหกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันล่อตาหน้าครับ เราได้ใช้เอฟเฟกของห้าทีบีมอนเขาแล้วก็สเปรย์หกได้จั่วครับจั่วได้เป็นมอนนะ ก็พอได้ละมั้ง เพราะว่ามันเป็นสี่แต่มันไม่เก่งกับมันเป็นสี่แต่เพราะสี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะขอแค่ตาหน้าครับเราจั่วมอนขึ้นมา เราก็ยังพอเล่นได้นะต่อครับจั่วครับเหมือนเดิมครับปาแม็กซี่ไปก่อนครับเพราะไตเราค่อนข้างเสียเปรียบนะแม็กซี่เลย ตัวนี้เป็นอิเคเซียครับ ตรงนี้ค่อนข้างประหลาดใจนะ เพราะถ้าเกิดเจอแบบเป็นซอโซเงี้ยเรารอก่อนก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเกิดเขาทีวีออกปุ๊บเรา negate ตอนเนี้ยเขายังไม่เสีย normal ครับอาจจะซวยได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรารอให้เขาใช้เฟกออกไปก่อน ออกเป็นใครเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ว่าจะใช้เคาน์เตอร์ negate หรือเปล่าเฟกครับออกครับ ออกเป็นเอาบาร์ครับประหลาดใจสุดๆนะ เพราะปกติแบบอีเคเซียมันจะอยู่กับซอโซใช่ไหมพอไปเอาบาร์นี่ก็จะลำบากครับ เพราะว่าอาจจะดีก็ได้เพราะว่าเขาต้องทิ้งมือใช่เพื่อใช้เฟกครับ พอเขาทิ้งมือจะรวบเราค่อยเปิดเคาน์เตอร์ก็ได้ negate อย่างน้อยเราก็ได้มือเข้าไปนะเอฟเฟกครับที่ว่าคอร์สนะ ทิ้งมือครับ ทิ้งเป็นเดสเปียนะ กลายเป็น deck Branded เฉยเลย ตรงนี้เราเคาน์เตอร์ครับ negate ในเก็บปุ๊บตัวนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับเพราะว่าไอ้ห้าของเรามันไม่ได้มาจากเอฟเฟกต์มอน แล้วก็โดนต่อครับเป็นคาทิเซีย ถ้า control เอาบัส หรือว่ามีเอาบัสอยู่ในหลุมครับสเปรย์ได้สเปรย์ครับก็จั่วจั่วเบอร์เกอร์นะจั่วแบบกากมากๆโดนเป็น super fusion ครับอันนี้เราก็ขัดขืนอะไรไม่ได้นะ super fusion ครับ ออกเป็นตาเวนอม ตัวนี้ถ้าเจอ deck อื่นครับจะค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ามันจะถ้าเกิดการเป็นไงครับถูกทำลายอ่ะจะสามารถทำลายมอนของฝั่งข้ามทุกตัวได้ก็คือถ้ามันถูกทำลายเป็นทันเดอร์โบแต่ว่า deck เราไม่ได้ทำลายครับเราจะ tribute ทิ้งนะทำให้ตัวนี้ไม่เก่งกับเราเท่าไหร่ battle เลยก็โดนตีครับ เฮ้ยเจ็บหนักเหมือนกันนะ เซตหนึ่งด้วย แล้วก็เราจั่วครับจั่วค่อนข้างใช้ได้นะจั่วมีสปาเกตตี้แล้วก็มีดีไวเนอร์ครับเดี๋ยวเราน่าจะพอเล่นได้บ้างละ จั่วครับจั่วดวนด้วยอันนี้ถือว่าดีมากๆเอฟเฟกของฟิลครับยัดมอนที่กรรมครับยัดเบอร์เกอร์งี่เง่านี่ลงไปก่อนจั่วหนึ่งหาของเพิ่ม จั่วมาก็เป็นแบบใบซ้ำๆนะตรงนี้เขาไม่มีมือแล้วครับทางสะดวกนะเราก็ใช้สปาเกตตี้ครับเติมไปก่อนเป็นปลากับหนึ่งนะเพื่อเล่น ตรงนี้เราต้องเช็คหลังก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปทานเซียนอาจจะซวยได้ เพราะเราใช้เอฟเฟกของ ดีไวเนอร์ครับโมเมนอเดนครับเพื่อยิงหลังนะเช็คหลังก่อนเพราะว่าสองตัวหน้าทำอะไรเราไม่ได้ละ ยิงเลย เฮ้ยค่อนข้างซวยครับโดนไปแบร์อีเลสนะก็จะเก็บแล้วก็ฟิวชั่นดอได้ ก็ต้องรอดูเขาไปตัวไหนนะ เก็บเป็นไอตัวนี้เล็บยาว แล้วก็ฟิวชั่น ออกเป็นเก็บสวยครับเก็บสวยจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าตามเมื่อกี้เราโดน damage ค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะเฮ้ยเราเหลือสามพันเจ็ดครับเราจะเล่นได้ประมาณเท่าไหร่ หกใช่ป่ะหกหกสามสิบหกก็คือเล่นเวทได้แค่เจ็ดครั้งไม่ใช่สิเล่นเอฟเฟกต์ได้แค่เจ็ดครั้งครับ ก็ก็จะตายนะจริงๆเล่นได้แค่หกแหละเพราะว่าเจ็ดเราก็แพ้ละ ก็เดี๋ยวต้องยังดีครับที่ว่าเมื่อกี้จั่วของพอใช้ได้มานะทำให้พอจะแก้ได้ เพราะเดี๋ยวเราไปต่อเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็ยิงทิ้งนะ เอฟเฟกต์ของเล็บยาวครับจะได้ชุบใช่ไหมถ้าเกิดตกหลุม จะได้ชุบ พอเขาลงไปตัวเนี้ยครับก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรานะครับมันบอกว่าถ้าเกิดมีมอนฟิวชั่นอ่าถ้าเกิดมีการแบบสเปรย์พวกเนี้ยจะสามารถใบมอนได้หนึ่งตัว เราใช้เป็นใบดวนครับเพื่อสร้างมอนนะทำให้เล่นต่อได้ เป็นเชฟกับเชฟขนมหวาน แล้วก็ใช้จานปลาครับ เลยหกร้อยนะ ทีบิวครับ ออกเป็นสาม สามตรงนี้เราจะไม่จั่วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจั่วเราจะเก็บ life point มากเกินไปตรงนี้เรา battle เลย เพราะว่าต่อ battle ตรงนี้ปุ๊บเพื่อถ้าเกิดแบบตุกติกอะไรขึ้นมาครับเราได้พอแบบมีก๊อกสองนะมีจานปลาคู่กับสี่ไว้เล่นต่อได้ตรงนี้ ตีครับ ทีบิวไอตัวนี้ออกไปก่อนเลยครับใน gauge เผื่อไว้ก่อนนะ เพราะเรายังพอรับ damage ได้ครับ ทีบิวสามครับออกเป็นสี่ แล้วก็สี่ครับตีต่อ สี่ตีเก็บสวยครับแล้วก็ฟิวชั่นคู่นี้ไปเลย พิธีกรรม ทีบิวทิ้ง ออกเป็นหกครับ แล้วก็เฟกหกครับเมื่อลงและตรงนี้ครับออกจากเอฟเฟกของพวกนูเวลนะเพื่อนมันจะได้ทีบิวมอนฝั่งข้ามทุกตัวเลย เขา chain ครับเรา chain หนึ่งนะเขา chain สองครับไอเก็บสวยถ้าเกิดมัน อยู่ในหลุมอะแล้วว่าเรา control มอน fusion synchro Xyz หรือลิง พิธีกรรมด้วยเขาก็จะ special ขึ้นไปได้ แต่ก็ไม่มีความหมายนะ เพราะพอเขา special ปุ๊บเนี่ยเอฟเฟก chain หนึ่งก็ขึ้นครับ ก็จะทีบิวทิ้งหมดเลย แล้วก็ตีครับ อย่างที่บอกก็ลงละ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้ค้างแค่นี้ครับอาจจะลำบากได้นะเพราะงั้นเรามีพิธีกรรมครับกับหนึ่งนะเราก็ใช้เลย พิธีกรรมครับ เอา shape ออก สเปซเป็นหนึ่ง แล้วก็เฟก shape ครับ chain นะ chain หนึ่งเปิดหัวได้ห้าใบ chain สองเป็น shape ครับเพื่อปิด chain นะแต่ว่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้บอกเขาลงละ shape special ขึ้นมา เสร็จปุ๊บก็เปิดห้าใบครับ ก็ไม่เจอใครนะเจอเบอร์เกอร์อีกแล้วอุตส่าห์ยัดเข้าไปเมื่อกี้ ผ่านเลยครับ เอฟ เอฟ ยัดสองจุดหนึ่ง เรียบร้อยเพราะของเขาหมดแล้วครับเราเลยทิ้งได้ทิ้งนะมือเขาสู้เราไม่ได้ละก็จะประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list ของ deck Branded เมื่อกี้นะครับก็ ตกใจเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าเป็นแบบฟาโซซะแล้ว ก็เป็น Branded ที่เขาไม่ค่อยมีคนเล่นนะเดี๋ยวนี้เหมือนมันจะตก meta ไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าต้องรอของใหม่ครับพอของใหม่เข้าปุ๊บมันก็จะเก่งขึ้นมาเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวดู main deck ครับไม่ได้ครับเป็น comedy นะไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัวนี้นะ ฮาจิดี้ครับ แม็กซี่หนึ่งอาบัสสามอารูเบอร์ อีเคเซียมีนกด้วยแล้วก็คิด อาบัสร่างใหม่ครับตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะมันดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง ฮาซิเซียครับ แล้วก็เดสเปีย อัลเบียนไอเล็บยาวนี่ทันเดอร์โบสองใบนะฮาปี้หนึ่งแล้วก็เป็นไลนิ่งต่อครับเอาไว้เคลียร์บอร์ดเพราะเวลาเดี๋ยวนี้เจอพวกคาชาเงี้ยก็เคลียร์ไปก่อนมันก็พอได้เปรียบอยู่บ้างนะ พัดครับ แล้วก็เป็นแบบฟิวชั่น พัดครับพัดใส่แค่ใบเดียวนะเพราะว่าพัดมันใช้ปุ๊บมัน search ไอดีได้ด้วยพอไปเรื่อยปกติ มีฟิลด้วยแบนเดดล้อครับซูเปอร์ฟิวชั่นไฮนี่คืออะไรไม่ค่อยคนเล่นชี้การ์ดสามใบที่โดนรีมูฟอยู่ เอากลับเข้า deck สามใบแล้วก็จนหนึ่ง ไอเอารีมูฟกลับนี่น่าจะเอารีมูฟข้ามกลับได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิด ค่อนข้างอาจจะใช้ได้กันแต่บางจุดนี้แต่มันเฉพาะทางไปหน่อยนะ ชี้นิ้วหนึ่งครับแล้วก็เป็นแบลเพนนิ่งสองแบนนิเลส ไอดีเป็นสคีมไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยคนใช้ แล้วก็เป็นแบนนิชเมนต์ครับ เอ็กต้าก็เป็นปกติของพวกแบนเดดนะไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับก็จะมานี้ครับเดี๋ยวดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองของ deck เชฟนะครับก็คิดว่าน่าจะมีแบบวันละสองคลิปแหละเพราะว่าไม่รู้ทำไมนะ deck เชฟแบบเวลาเล่นนะมันถึงจะจบเกมเร็วกว่ารถดับเพลิงนะเพราะดับเพลิงมาประมาณสิบนาทีใช่อันนี้มาแค่หกเจ็ดนาทีก็หมดละเพราะเดี๋ยวสักสองตาแล้วกันนะจะได้แบบยาวๆหน่อยไตเริ่มหลังครับมือแรกมีเป็นอุระละมีหนึ่งมีสามมีเชฟแล้วก็มีดวนครับอันนี้ก็ทำให้เราเล่นท่าใหญ่ได้เลยนะเพราะว่าเรามีดวนกับมอน เพราะงั้นเรามีอุระละด้วยไว้คอยขวางครับไปฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะเดี๋ยวเริ่มเลย ฝั่งข้ามครับลงเป็นแอริปเตอร์ครับเป็นรถดับเพลิงนะอันนี้แอริปเตอร์ครับอาจจะลำบากนะเพราะถ้าเกิดเขาถือหัวใจครับอาจจะซวยได้ เสร็จฟิลครับตามสูตร ปรับฟิลเลย เสร็จปุ๊บเขาใช้อาบังครับอาบังเนี่ยมันบอกว่าตอนใช้อ่ะให้ฝั่งข้ามทายดาวครับหนึ่งถึงสิบสอง แล้วก็เปิดหัว deck จนกว่าจะเจอ monster ครับที่ normal หรือซับหรือเซตได้เงี้ย ถ้าเกิดมอนที่เปิดเจอครับดาวตรงกับที่เราทายอ่ะไอตัวนั้นลงหลุมแต่ถ้าเกิดเราทายไม่ถูกครับมันจะสเปรย์ขึ้นมานะ ตรงนี้ครับ deck ดับเพลิงมันจะมีหนึ่งใช่มี สี่มีสามแล้วก็พวกห้าหกเจ็ดอะไรอย่างนี้เพราะงั้นเราก็ ทายมั่วๆไปเลยครับเราก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเจอเงี้ยอาจจะลำบากนะเพราะงั้นเราทายดาวที่เขาไม่มีน่าจะดีกว่าครับตรงนี้เราทายเป็นสองครับ ก็ให้เขาเปิดนะเขาจะเปิดเรื่อยๆครับตัวเจอมอนถ้าเจอมอนตัวแรกที่ลงได้เขาก็จะลงได้เลย เฮ้ยตัวที่สองครับเขาดันใส่มาเป็นกิทเมกนะ ก็โชคดีครับที่เราทายสองนะอาจจะค่อนข้างดวงดีนิดนึง ไอ้กิทเมกเนี่ย ตัวแรกไม่คิดว่าจะมีคนใส่นะกลายเป็นว่า มีคนใส่ด้วยแล้วก็ทายถูกพอดีเป๊ะเลย ไอ้นี่ครับมันบอกว่า สามารถ tribute เครื่องจักรหนึ่งตัวครับที่พลังเท่าโจมตีป้องกันเท่ากันครับเพราะพวกเนี้ยพลังโจมตีป้องกันเท่ากันใช่ไหมล่ะพันเจ็ดพันเจ็ด tribute เสร็จปุ๊บ สเปรย์ machine หนึ่งตัวครับที่พลังโจมตี ป้องกันเท่ากัน แต่ว่าดาวต้องน้อยกว่าตัวที่ tribute ครับออกมาก็ในที่นี้ก็คือหัวจ่ายครับถ้ามา tribute ตัวเองก็เรียกหัวจ่ายได้ถ้า tribute แอริปเตอร์ก็เรียกหัวจ่ายได้เหมือนกันนะ ก็แค่นั้นแหละ ก็เป็นตัวเรียกหัวจ่ายแหละแต่ว่าเราเก่งครับเราทายถูกสองดาวนะลงหลุมไปเลย ที่เขาก็น่าจะช็อกน่าดูนะไปต่อไม่ได้เลยแล้วก็ผ่านเลยครับ เข้า turn บ้างจั่วครับ อันนี้เรา full board นะเราใช้เป็นดวนครับ เอาปาแม็กซีใส่เรามีอุลาลาครับของเราค่อนข้างดีตอนนี้ อุลาครับในเกตเลย แล้วก็ว่าต่อครับสเปรย์ เอฟเฟกของเชฟครับสเปรย์ search เรามีหนึ่งอยู่แล้วนะก็ search เป็นจานบาร์ครับแล้วก็ run combo ยาวๆ หนึ่งครับทีวิวสเปรย์สเปรย์หนึ่ง search จานเนี้ย เฟกครับ chain หนึ่ง chain สองเพื่อปิด chain นะ เชฟสเปรย์ครับ แล้วก็หนึ่งเปิดพื้นที่ห้าใบ เจอใครไหม อ่ะเจอสามครับ เจอสามตรงนี้เราไม่เอานะ เพราะว่าเรามีสามบนมือแล้วไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นมา เฟกเชฟครับชี้ แล้วก็เอฟเฟกของหนึ่งสั่ง ทีบิว บิวเลย ออกเป็นสามครับ แล้วก็เชฟสเปรย์ขึ้นมาเอฟเฟกสามจัวหนึ่ง จัวไปทานเซียนะ ดีมากๆครับ แล้วก็เอฟเฟกด่วน remove ชี้ ชี้ครับ ตัวนี้เอฟเฟกของสาม ทีบิวคู่กับมอสเราครับ เพื่อที่จะเร่งพลังให้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดทีบิวมอสเขาเนี่ยห้าออกมามันจะเล่นต่อไม่ได้ พองั้นพอห้าออกปุ๊บ เอฟเฟกห้าครับ search เอฟเฟกของเชฟเหมือนเดิมขึ้นมาสเปรย์มาเซตในเพนดูลัม แล้วก็ห้าครับ search search field เพื่อเดี๋ยวแปะ field แล้วก็ search counter แปะ field search counter ครับ ได้มี negate นะ แล้วก็เอฟเฟกห้าครับทีวิวทิ้งเลย เรียกหก แล้วก็เอฟเฟกของ field ครับ เอามอนพิกรรมครับ ยัดแล้วก็จุนหาของมาเพิ่ม จัวเป็นสปาเกตตี้นะ ก็ไม่ช่วยแล้วครับ ตอนนี้เรามีสอง negate นะ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ battle เลยครับ สองพันกับสองพันสี่ เคลียร์ไปเลย แล้วก็เซตครับไปใบ negate กับทานเซียครับ ดีมากๆมือนี้ เอฟเฟครับ field ยัดสองจนหนึ่ง แล้วก็พันเลย เทฝ่ายครับ เป็นรอโคเลมนะ ไม่รู้มาจากไหนนะ เพราะว่าเป็น deck ไอดีใช่ไหมล่ะ เป็น deck ดับเพลิงเนี่ยเขาใส่โกเลมมาด้วยเหรอ แล้วก็ฟ้าผ่าครับผ่าทิ้งเลยนะ ไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกัน แล้วก็ผ่านเลย ตอนนี้ครับเขายังไงเราก็ชนะนะเพราะมือเราเยอะมากๆ มือเราดีด้วย เข้าใจครับโจเลย จูละมาอีก แล้วก็ใช้ปาเกตตี้ครับเพื่อเล่นต่อ เลยครับ จานปลากับหนึ่ง อ่ะทีก็เรียบร้อย ยอมละเพราะสามพันหกครับเราตีตายอยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck เชฟนะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck ของ deck ดับเพลิงเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นดับเพลิง น่าจะเป็นดับที่แปลกๆครับ เพราะใส่ไปคู่นี้ไปเลยนะทำให้เป็นตัวช่วยเรียกหัวจ่ายครับ แต่จริงๆใส่ไอแผนที่อย่างที่เคยเล่นน่าจะชัวร์กว่านะ เพราะว่านี่มัน ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แล้วมันได้โม่ของเยอะด้วย อาจจะโม่โดนเวทจนหมดเลยทำให้เล่นลำบากนะ เพราะว่า field มันถ้า field ไม่ขึ้นมันก็ลำบากใช่ไหมเวลาพวกเวทกับดักมันลงหลุมหมดเนี่ย ก็ main deck ครับ เป็นหัวจ่ายสามแม็กซี่ แล้วก็กิทเมกตัวเมื่อกี้ อุลาครับ ขวานแอลิปเตอร์ มอนิเตอร์ แล้วก็ไฟแท็ก ไฟเอนจิน ลาวาสองครับ แล้วก็รถใหญ่นะ พวกมอนพวกนี้ใส่แทบจะเหมือนที่เคยเล่นเลยนะ พวกมอนดับเพลิงครับ เป็นเซตมาตรฐานนะ ทันเดอร์โบครับ เถิดนักรบ แล้วก็ไปอาบัง ทันไลนิ่งตอมครับ ฟิวสอง มีจอกด้วย จอกนี่ก็เอาไว้ใบมั้ง มันก็เป็นเหมือนเวลเลอร์แต่เป็นเวทเร็ว ชี้นิ้วครับชี้นิ้วหนึ่งแล้วก็เป็น Rescue Alert Transient สอง Contain Extinct แล้วก็เป็น Reinforce ครับ Extra ก็ ไม่น่าจะได้ใช้อะไรมากมั้ง แต่ก็มีเซตที่เคยเล่นนะเป็นเซตผู้หญิงกับรถไฟแล้วก็เป็นพวก ที่เขาเล่นๆกันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็กรถไฟแบบเด็กรถดับเพลิงแบบแปลกๆนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ